กับ 3 เคล็ดลับดื่มน้ำบำรุงไตช่วยเพิ่มค่าไตแล้วก็ชะลอไตเสื่อมได้นะคะใครอยากรู้ตามพี่กานต์ไปดูกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่กานต์นะคะรู้ไว้จะได้ไม่ป่วยนะวันนี้กับ 3 เคล็ดลับนะดื่มน้ำยังไงให้ช่วยเพิ่มค่าไตแล้วก็ชะลอไตเสื่อมได้เรามาเริ่มกันเลยกับเคล็ดลับที่1นะคะอยากให้พวกเราเนี่ยเลือกดื่มน้ำเปล่าเป็นหลักนะคะให้พยายามเลี่ยงน้ำหวานน้ำอัดลมน้ำผลไม้นะคะเวลาที่เราเนี่ยดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอนะคะเฉลี่ยเนี่ยวันละประมาณ 2.5 ลิตรมันจะทำให้ระบบไหลเวียนเลือดต่างๆเนี่ยทำงานได้ดีช่วยเพิ่มอัตราการเผาผลาญช่วยลดไขมันช่วยลดน้ำตาลในเลือดลงมาได้นะคะซึ่งหลายๆคนน่าจะรู้แล้วถ้าเราไขมันในเลือดสูงหรือว่าน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเบาหวานก็อาจจะทำให้ไตวายไตเสื่อมได้นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการดื่มน้ำเปล่าอย่างเพียงพอช่วยเพิ่มค่าไตแล้วก็ชะลอไตเสื่อมได้ค่ะเคล็ดลับที่2นะคะก็คืออยากให้พวกเราเนี่ยดื่มน้ำในปริมาณที่เหมาะสมนะคะอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ก็คือว่าให้ได้สักประมาณวันละ 2.5 ลิตรนะคะแต่ถ้าหากว่าให้ชัวร์ไปมากกว่านั้นนะพี่กานต์อยากให้พวกเราเนี่ยสังเกตสีของปัสสาวะถ้าเมื่อไหร่ที่สีของปัสสาวะเนี่ยมันเข้มผิดปกติแสดงว่าร่างกายของเราเนี่ยยังดื่มน้ำไม่เพียงพอนะคะอาจจะสามารถที่จะดื่มน้ำเพิ่มไปได้ให้สังเกตว่ากิจกรรมในวันนั้นๆเนี่ยมีการเสียน้ำมีการเสียเหงื่อเยอะหรือเปล่านะคะทำงานกลางแจ้งหรือว่าออกกำลังกายแล้วเสียเหงื่อเยอะหรือเปล่านะคะถ้ามีการเสียน้ำเสียเหงื่อเยอะก็จะต้องดื่มชดเชยเข้าไปให้เพียงพอนะคะโดยที่อาจจะสังเกตในเรื่องของสีปัสสาวะนี่แหละเป็นหลักนะคะและคำเตือนอีกนิดนึงก็คือว่าในเรื่องของการดื่มน้ำไม่ใช่ว่ายิ่งมากยิ่งดีเพราะว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยดื่มเยอะจนเกินไปนะคะบางคนดื่มน้ำแบบ4ลิตร5ลิตร6ลิตรอะไรอย่างนี้อันนี้อันตรายถึงชีวิตเลยทีเดียวเพราะว่ามันอาจจะทำให้เกลือแร่โซเดียมเนี่ยต่ำผิดปกติได้และสิ่งที่จะตามมาก็คือเกิดปัญหาสมองบวมและเสียชีวิตได้นะคะเพราะฉะนั้นไม่มากเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปให้อยู่ตรงกลางจะช่วยเพิ่มค่าไตแล้วก็ชะลอไตเสื่อมได้ค่ะและมาถึงเคล็ดลับที่3นะคะก็คือดื่มให้ถูกวิธีนะคะหลายคนเนี่ยดื่มในปริมาณที่เหมาะสมก็คือวันละ 2.5 ลิตรแต่ว่าดื่มตอนเช้าครั้งเดียว 1.5 ลิตรและไปดื่มตอนเย็นอีกทีหนึ่ง1ลิตรรวมกันก็ได้ 2.5 ลิตรซึ่งพี่กานต์บอกเลยว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยไม่ถูกต้องนะคะเพราะว่าในเรื่องของการดื่มน้ำนะถ้าหากว่าให้ถูกต้องเหมาะสมและได้ประโยชน์จริงๆเนี่ยก็คือต้องดื่มเฉลี่ยกันไปทั้งวันตื่นเช้ามาปุ๊บดื่ม2แก้วนะคะหลังอาหารเช้าอีก2แก้วก่อนมื้ออาหารเที่ยงอีกสัก1แก้วนะคะตอนช่วงบ่ายๆสัก2แก้วนะคะเฉลี่ยกันไปเรื่อยๆถ้าหากว่าเราเนี่ยสามารถที่จะดื่มน้ำได้อย่างถูกวิธีนะคะก็จะสามารถที่จะช่วยเพิ่มค่าไตและชะลอไตเสื่อมได้อีกเช่นเดียวกันนะคะก็ครบไปแล้วนะคะกับ3เคล็ดลับในการดื่มน้ำนะคะดื่มยังไงให้ช่วยเพิ่มค่าไตแล้วก็ชะลอไตเสื่อมได้เดี๋ยวพี่กานต์ทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะเคล็ดลับที่1เลือกดื่มน้ำเปล่าเป็นหลักนะคะเลี่ยงน้ำหวานเลี่ยงน้ำอัดลมแล้วก็เลี่ยงน้ำผลไม้นะคะเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมีน้ำตาลเยอะจนเกินไปนะคะอันที่2เลยดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะคะประมาณ
Okay.
2.5 ลิตรนะคะ หรืออาจจะสังเกตสีของปัสสาวะ หรือว่ากิจกรรมที่เราทำในวันนั้นๆ ว่ามีการเสียน้ำมีการเสียเหงื่อเยอะขนาดไหนนะและเคล็ดลับที่3นะคะก็คือดื่มอย่างถูกวิธีนะคะ โดยการเฉลี่ยดื่มไปทั้งวันนะคะ ไม่หนักไปเวลาใดเวลาหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยได้ประโยชน์สูงสุดจากการดื่มน้ำสามารถที่จะช่วยเพิ่มค่าไตแล้วก็ชะลอไตเสื่อมได้นะคะ ก็ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะพี่กานต์ก็ฝากพวกเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดเนื้อหาสาระดีๆจากพี่กานต์นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้พวกเราเนี่ยมีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ากับพี่กานต์รู้ไว้จะได้ไม่ป่วยค่ะ สวัสดีค่ะ